เราไม่มีคนที่จะถามปรึกษา เรามีแค่ทีมเรา
อืม
แค่นั้น แต่มันไม่มีการันตีว่ามันจะโอเคมันจะ work ใช่ไหมสรุปแล้ว เราทำเต็มที่แล้วเราภูมิใจในของเรา
อืม
แต่มันก็จะมีบางคอมเมนต์ที่มันทำให้เรารู้สึกบั่นทอนจิตใจแล้วว่าแบบเฮ้ยเราทำไม่ดีหรอ เรายังพิสูจน์ตัวเองไม่ได้หรอ
ที่น่าสนใจคือเขาเขียนเขาพิมพ์แล้วเขาไปละแต่ยูอาจจะยัง
ยังอยู่ตรงนั้น
ใน1 ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันเจอเรื่องราวที่มันหลากหลายมากเลย มันก็ขึ้นรถไฟเหาะเนอะ ใช่ป่ะ
Roller coaster ride, yes.
มันคือ roller coaster เตรียมตัวเตรียมใจไว้ขนาดไหนตอนแรกก่อนที่จะเจอทุกอย่างจำได้ไหม
ก่อนที่จะเจอทุกอย่าง
จำได้ไหมก่อนที่จะเจอทุกอย่างเลย ตั้งแต่เซ็นสัญญา มั่นใจว่าอยู่คงตื่นเต้นพอสมควรเพราะว่ามันคือเส้นทางใหม่ของชีวิตเล่าให้ฟังสิ
ค่ะ เอาจริงๆตอนนั้นยอมรับเลยว่าเครียด
อืม
แล้ว เหมือนมันมองไม่เห็นอนาคตอันใกล้อะแค่แบบเดือนหน้า เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง ว่ามันจะ ออกมาเป็นรูปแบบไหน แล้วก็มันเป็นอะไรที่ challenge เพราะเราไม่เคยเห็น รุ่นพี่คนไหนที่ทำแบบนี้แบบเป็นตัวอย่างอะค่ะเหมือนไม่ค่อยมี
อืม ครับ
อาจจะมีแต่หนูอาจจะไม่ทราบแล้วก็อาจจะไม่ได้พูดคุยกับเขา
ครับ อืม
มันเลยกลายเป็นแบบว่าเราไม่มีคนที่จะถาม ปรึกษา มันกลายเป็นเราอยากทำอย่างเงี้ย
อืม
แต่เราไม่มีคนปรึกษา เรามีแค่ทีมเรา เราต้องเชื่อแค่ทีมเรา แล้วเราก็ ลุย
อืม
แค่นั้น แต่มันเป็นอะไรที่แบบมันไม่มีการันตีว่า สิ่งที่เรากำลังทำเนี่ย <laughs> มันจะโอเค มันจะ work ใช่ไหมสรุปแล้ว หรือมันอาจจะ เราไม่รู้เลยค่ะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ก็เลยกลัวเครียด แล้วมันเป็นช่วงที่ ได้ออดิชั่น White Lotus พอดี
อืม
มันเลยกลายเป็นว่า ชีวิตเราแบบ ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นในอีกแค่เดือนหน้าเราก็ไม่รู้อะ